อ่ะ ฉะนั้นบอกแล้วหลักการเริ่มเบื้องต้นถ้าคุณจะพิสูจน์ว่ามันใช่คำตอบหรือไม่คุณจะต้องทำยังไง หลักการเบื้องต้นที่คุณคุณอยากจะรู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่คำตอบคุณจะต้องทำยังไง ต้องแทนค่ามันลงไปแทนค่า y ฟังก์ชัน y ตัวนี้ลงไปนะคะอ่ะคุณดูฟังก์ชัน y มีอย่างนี้แต่คุณจะมาแทนลงในสมการ star คุณต้อง diff มันทั้งหมดกี่ครั้งคะสองครั้งอ่ะเราก็เริ่ม diff ครั้งที่หนึ่งเลย diff ครั้งที่ ซี หนึ่ง ซี สอง คือค่าคงที่ใดๆ diff ครั้งที่หนึ่งได้อะไรคะ อนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งของ y ได้อะไรคะ ลบ ซี หนึ่ง คูณกับ e ยกกำลัง ลบ x นะคะบวกกับ สอง ซี สอง คูณ e ยกกำลัง สอง เอ็กซ์ อ่ะ ดิฟครั้งที่สองได้อะไรคะ อ่าจากนั้นก็เอา สามดาวสองดาวสามดาวและสี่ดาวแทนลงไปในหนึ่งดาว ถ้าแทนลงไปแล้วทำให้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือของสมการเป็นศูนย์จริงก็แสดงว่า ใช่ คำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์นี้แต่ถ้าแทนลงไปไม่ได้มีสองกรณีดิฟผิด นะคะ กับไม่ใช่จริงๆ อาจารย์ก็แทนลงไปนะคะขั้นตอนนี้ก็เป็นแค่ขั้นตอนของการแทนลงไปนะคะ ก็พบว่ามีค่าเท่ากับ ดูเทอม x กำลังลบหนึ่งนะคะก้อนแรกมี ซี หนึ่ง ก้อนที่สองมีบวก ซี หนึ่ง ก็เป็น สอง ซี หนึ่ง ถูกไหมคะก้อนที่สามคือลบ สอง ซี หนึ่ง เป็นไงคะหักลบกันหมด ตัวนี้ สี่ ซี สอง นะคะตัวนี้ คูณกระจายเข้าไปเป็นลบ สอง ซี สอง ตัวนี้คูณกระจายไปเป็นลบ สอง ซี สอง ลบสอง ลบสอง เป็นลบสี่ ลบสี่ ซี สอง บวกสี่ ซี สอง เป็นศูนย์หมดไปแสดงว่าคำตอบที่โจทย์ให้มา ฟังก์ชัน y ที่โจทย์ให้มาเป็นคำตอบของสมการเชิงอนุพันธ์นี้จริงนะคะขั้นตอนถัดไปเราก็จะหาค่า ซี หนึ่ง และ ซี สอง ก็แทน boundary ที่หนึ่งลงไป boundary ที่หนึ่งบอกว่าที่ x เท่ากับศูนย์ y มีค่าเท่ากับ boundary ที่หนึ่งบอกว่าที่ x เท่ากับศูนย์ y มีค่าเท่ากับ สองนะคะคุณก็แทนลงไปเลย นะคะ y เท่ากับสองใช่ไหมคะ คุณก็แทนสองลงไป x เท่ากับศูนย์ e กำลังลบศูนย์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ e กำลังลบศูนย์มีค่าเท่ากับ e อะไรยกกำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ฉะนั้นคุณก็จะได้เป็น c หนึ่งบวก c สองถูกไหมคะ พอแทน boundary ลงไปจริงไหม คุณแทน x เท่ากับศูนย์ลงไปในเทอม x ยกกำลังลบ x เออ e ยกกำลังลบ x มันจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณ c หนึ่งได้ c หนึ่ง คุณแทน x เท่ากับศูนย์ลงไปในเทอม exponential ของ สอง x คุณก็ได้หนึ่งอีก ฉะนั้นหนึ่งคูณ c สองก็ได้ c สอง ฉะนั้นสมการที่หนึ่งที่คุณได้มาก็คือสองเท่ากับ c หนึ่งบวก c สอง จากนั้นคุณแทน boundary ที่สองลงไป boundary ที่สองบอกว่าอนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งของ y มีค่าเท่ากับลบสามที่ x เท่ากับศูนย์ฉะนั้นคุณแทนลงไปในสมการนี้ได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้ คุณจะต้องไปแทนลงไปในสมการที่เป็นอนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งของ y นะคะ ฉะนั้นพอแทนเข้าไปในสมการอนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งของ y นะคะ ตาม boundary ที่เขาให้มา ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ตัวนี้ก็คืออนุพันธ์ครั้งที่หนึ่งของ y เนาะที่เรา diff กันมา หวังว่าทุกคนจะ diff เป็นแล้วนะคะอ่ะคุณก็แทนลงไปลบสามมีค่าเท่ากับลบ c หนึ่งบวก สอง c สองถูกไหมคะสองสมการสองตัวแปรหาค่า c หนึ่ง c สองได้ไหมคะสองสมการสองตัวแปรได้นะคะ เอาสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สองเทอม c หนึ่งจะหายไป ถูกไหมคะ ก็จะได้ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ สาม c สองฉะนั้น c สองมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสามเมื่อทราบ c สองแล้วสามารถหา c หนึ่งได้นะคะ คุณจะไปแทนในสมการที่หนึ่งหรือสองก็ได้ตามใจนะคะ ออกมาปุ๊บก็จะได้ว่า c หนึ่งมีค่าเท่ากับเจ็ดส่วนสามดังนั้นคุณจะได้คำตอบสุดท้ายของคุณ ที่เป็นคำตอบเฉพาะสำหรับ boundary ทั้งสองนี้นะคะ y มีค่าเท่ากับเจ็ดส่วนสามคูณ exponential ของลบ x ลบกับเศษหนึ่งส่วนสามคูณอยู่กับ exponential ของ สอง x นะคะตรงนี้ยังสบายๆเบาๆง่ายๆอยู่นะคะ ยังไม่มีอะไร แค่ให้เข้าใจนิยามความหมายต่างๆเอามีใครสงสัยไหมคะ
ตอนแรกตอนผมคิดมาเลยว่า